คุณรู้ไหมคำคำนี้แปลกมากๆหลายคนใช้ความลับของคำคำนี้ปรากฏว่าชีวิตในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภดีขึ้นมากๆเลยทีเดียวเพียงแต่คุณใช้คำคำนี้และรู้เทคนิคการใช้ซึ่งคำคำนี้ก็คือคำว่าขอบคุณคำว่าขอบคุณแปลว่าคุณได้รับแล้วเป็นแล้วมีแล้วให้ใช้คำคำนี้ยิ่งถ้าคุณใช้คำว่าขอบคุณร่วมกับของมงคลที่คุณใช้อยู่จะทำให้การงานการเงินโชคลาภของคุณดีขึ้นอย่างเช่นคำว่าขอบคุณครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลขที่คอยดึงดูดโชคลาภในเรื่องของการงานการเงินมาให้ฉันตลอดเวลาขอบคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่ทำให้ฉันมีโชคลาภในทุกๆงวดขอบคุณแม่นางกวักที่ช่วยกวักเงินกวักโชคลาภทำให้ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ฉันมีสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินการงานเข้ามาตลอดเวลาใช้คำว่าขอบคุณแล้วอย่าลืมใช้เทคนิคเรื่องของใจด้วยนะคะใจคุณต้องอิ่มต้องฟูต้องเต็มตอนนั้นล่ะค่ะจะดึงดูดสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินมาให้คุณอย่างน่าอัศจรรย์ใจลองดูนะคะ